It's fast.
แชมป์ sport stacking ที่เด็กทั้งโลกอยากบีบ ผู้ต้องเผชิญและก็เผชิญ action ทั้งในสนามแข่งและในชีวิตประจำวัน ปรบมือได้น้องเก้าหน่อยแล้ว คนต่อไปครับ ปอผู้จัดการจอมบิวดิวให้ได้ทุกอย่าง เพื่อเส้นทางแห่งชัยชนะ เมทัลแม่บ้านสายแบกเชี่ยวชาญทุกปัญหาหนักเบา เมทัลเหมาทุกงาน แม่เก่า คุณแม่สายบุญ ขยันเดินสายเสริมแต้มบุญหนุนลูกให้เป็นแชมป์ไผ่หลิว นักเรียนขี้บัฟคู่ปรับทางคารม เจ้าของคำคมสุดกวน และสุดท้ายเจ แฟนสาวผู้รักบ้าน ทั้งคุมฐานทัพทำแทน และทุ่มเทให้กับทุกภารกิจของเก่า ซึ่งแน่นอนครับ รับบทโดยยาย่าอุรัสยานะครับ และนักแสดงทุกท่านสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ โอ้โห มากันพร้อมหน้าพร้อมตา ก่อนอื่นเลย เราเข้าสู่คำถามแรกกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่คุณเกาของเราหรือว่าคุณนัทพระเอกของเรื่อง หลายคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาคุณนัทกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเคยผ่านผลงานภาพยนตร์มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะแอปวอลหรือว่าโฟคิงแต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นผลงานล่าสุด ต้องมารับบทเป็น stacker ซึ่งแน่นอนเป็นกีฬาที่แข่งในเรื่องของความเร็ว
ครับ ครับ
นะรู้สึกไงบ้างกับบทบาทนี้ที่ได้รับครับ
<laughs> รู้สึกแย่ตอนแรก เพราะว่า <laughs> เหมือนผมอะเป็นคนค่อนข้างช้า
อะไรเนี่ย
ฮะ
ผมร้องไห้
ไม่เราก็รู้สึกว่าแบบ <laughs> รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยครับก็อันนั้นน่ะรู้สึกกลัวบวกแย่นิดนึงตอนแรก แต่พอค่อยๆเวิร์กช็อปครับค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจว่าเออกีฬาชนิดเนี้ยเหมือนความสำคัญหรือว่า trick มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็
ครับ
เริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ
บทบาทที่ได้รับเนี่ยมันเป็นนักกีฬาเลย มันเป็น sport stacking
ครับ
ซึ่งแน่นอนพอมีความเป็นนักกีฬา มันจะต้องมีความเป็น professional
ครับ
ท่าทางต่างๆ นานา มันทำให้คุณต้องทำการบ้านเยอะมากๆ แน่นอน คุณต้องทำยังไงทำตัวเป็นนักกีฬาไหมตื่นซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ผมทำตัวเป็นนักกีฬาปลอมๆครับเหมือนผมอะเริ่มร่าง routine ชีวิตที่คล้ายกับนักกีฬา
ครับ
เหมือนช่วงนั้นมีโอกาสได้คุยกับน้องที่เขาเป็นนักกีฬาจริงๆอะครับที่เล่นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็เหมือนลอก
ฮะ
routine ชีวิตเขามา แล้วก็เริ่มปรับว่าโอเคเราต้องซ้อมเท่านี้เท่านั้นนะต้องดูกำลังแขนว่าเล่นประมาณไหนถึงกี่เซตมือเราเริ่มสั่นต้องหยุด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจริงๆแบบอย่าง limit ผมช่วงซ้อมอะมันจะประมาณ2ชั่วโมงครึ่งมือจะเริ่มสั่นแล้ว
สั่นแล้วจับไม่ได้แล้ว
เพราะ ใช่ครับพอมือสั่นปั๊บเราก็จะหยุดทีนี้ก็ต้องเริ่ม
ครับ
manage วันต่อๆไปว่าแบบอ่ะโอเคถ้า2ชั่วโมงมือสั่นเราอาจจะเป็นแบ่งเป็นเช้าเป็นเย็นเป็นอะไรเงี้ยครับ
นี่คือการเตรียมตัวที่ ต้องใช้คำว่าโคตรจริงจัง โคตรจริงจังจริงๆอ่ะเพราะว่าเวลาที่เราจะเล่นเป็นนักกีฬานะมันต้องมีความพร้อมทั้งร่างกาย
ครับ
แล้วก็จิตใจด้วยก่อนที่เราจะไปทำการแสดง คุณก็เลยต้องวางตารางในการซ้อมแบบนี้
ครับ
เพื่อให้ตัวเองเล่นออกมาได้สมบทบาท
ครับกลัวโดนพี่ๆที่เขาเป็นนักกีฬาจริง
คุณจะบอกว่าพี่เต๋อคุณก็หันไปบอกได้เลย ไม่ต้องว่ากลัวพี่คนไหน คุณก็หันไปบอกผู้กำกับได้เลยว่ากลัวพี่เขาว่า
<laughs> กลัวโดนตัดออกจากหนัง
อ๋อเหรอเมื่อกี้นี่น้องมาโปชนะนี่จะโดนตัดแล้วนะ
ใช่ครับ
เรียบร้อย
นิสัยไม่ค่อยดีอะคนนี้
ครับ
ครับ
นี่จะเป็นการแข่งขันที่ไม่
จะเอาแล้วใช่ไหม
จะไม่มีการเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นระหว่างคู่นี้
ครับ
ณัฐกับพี่เต๋อเพราะว่าถ้าเกิดตัดคุณออกจากเรื่อง
ครับ
จะไม่เหลืออะไรนะ
ใช่ครับ
<laughs> นี่ผมกลัวว่าหนังเสร็จนี่เขาจะแบบดูถูกผมเหยียดหยามผมทันที
โอ้ย โอ้ยนะฮะแต่เมื่อกี้น้องมาโปรดไม่ได้ดูถูกนะฮะแค่บอกว่า easy <laughs> นะฮะแค่บอกว่า easy เท่านั้นเองนะครับต่อมาดีกว่าครับอีกหนึ่ง character ที่น่าสนใจคุณปริมมี่ของเรา
สวัสดีค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่ครับหลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีเพราะว่าเคยมีผลงานกับ GTH อยู่แล้วนะฮะผลงานก่อนหน้านี้คืออะไรครับ
เล่นซีรีส์เรื่องมารีเพื่อนรักพลังพิสดารค่ะ
ผมชอบมากผมชอบมาก
กับ ชอบมากอันนี้เป็นเหตุผลหรือเปล่าครับที่เลือกพี่เต๋อ
ไม่ผมว่าตอนที่ cast เขาผมไม่เคยดู
ครับ
ยังแบบเคยเห็นแต่ไม่เคยได้ดูจริงๆแล้วพอ cast อะ ชอบมากก็เลยค่อยไปตามดูทีหลังแล้วก็ชอบกว่าเดิม
ฮะ อ๋อ
ดูตอนถ่ายทำเลยค่ะ
ใช่
ชอบมากองแล้วก็ล้อ
ชอบชอบชอบมาอัปเดตตอนนี้ดูถึง
อ๋อ
EP 7แล้วนะอะไรเงี้ย
ไปติดตามผลงานของนักแสดงตัวเองด้วย
ใช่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 
นะฮะอ้าวคุณเปรมี่ครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปริมมี่วิภาวีพนสิริค่ะ รับบทเป็นปอค่ะ
ปอ character ในเรื่องนี้ เป็นยังไงบ้าง
ปอเป็นผู้จัดการโรงเรียน Sport Stack ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนผู้จัดการชีวิตของเกาด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนด้วย
ฮะจัดการได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลยครับ
แล้วอาการของคุณมันเป็นยังไงไหนเล่าสิทำไมจะต้อง you ต้องชนะ
จริงๆ ตอน Table Read ก็ถามพี่เต๋อเหมือนกันนะคะ <laughs> ว่าทำไม character ตัวนี้ต้องพูด U U I I ด้วย แต่สงสัย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีความรู้เยอะ vocabulary ก็เลยอาจจะเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาคุณจัดการทุกอย่างไงเผื่อนักกีฬาต้องไปแข่งขันต่างประเทศ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะก็เลยเป็นแบบไทยคำอังกฤษคำนะฮะอยู่ต้องชนะ
โอเค
โอเคโอเคครับโอเคก็ได้ครับนะนี่ถือว่าเป็น character ที่ค่อนข้างชัดตั้งแต่แบบตัว trailer เลยพอเห็นแล้วก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าในเรื่องจะมีไปจัดการอะไรอีกนะฮะน่าสนใจมากๆนะครับต่อมากันบ้างดีกว่าครับโปเต้ครับคุณโปเต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โปเต้ครับ ช่วยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการด้วยครับ
สวัสดีค่ะ โปเต้นะคะ อนุสรา กอสัมพันธ์นะคะ รับบทเป็นเมทันค่ะ
เมทันนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาก็ไม่แปลกครับเพราะว่านี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่โปเต้
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลย
นะครับก่อนหน้านี้พี่โปเต้ทำอะไรครับ
ณปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่เป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับค่ะที
ครับ อยู่สอนอไหนครับ
่บริษัทโฆษณา
อ๋อบริษัทโฆษณานะครับนะไม่น่าเล่นซ้ำ <laughs> เล่นเอาตอนสอบเป็น
ผมเคยเป็นนักแสดงใต้บังคับบัญชาเขาด้วยนะ
โอ้โหนี่คุณก็มาเหมือนสอนออีกแล้วนะครับใต้บังคับบัญชานะก็คือเคยไปเล่นโฆษณากับพี่โปเต้
ใช่ ใช่ครับใช่
เล่น MV ครั้งหนึ่ง
พี่
MV หนึ่งครั้งครับใช่
อ๋อ MV พี่โปเต้เป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับในงานโฆษณา MV แล้วมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ยังไงครับ
ก็ผ่านการ casting ปกติเลยค่ะ ก็คือพี่ที่เป็น
ครับ
casting director เขาแบบชวนเราไป cast
ครับ
แล้วก็ หนังพี่เต๋อเนาะใครก็แบบเอ้ยหนังพี่เต๋อมัน
ใครๆก็อยากเล่น
มันน่าสนใจ
ครับ
เราก็เลยลองไป cast ดู
แล้วตอนที่เขาบอกเราก็คือมาเป็นนางเอกคู่กับยาย่าด้วย
ใช่ใช่เขาบอกแบบนั้นเลย
ครับเรื่องนี้เราต้องไฟท์กับยาย่าตลอด
เขาบอก ไม่ตลอดหรอก
ไม่ตลอด
แต่ต้องไปรอดูว่ามันจะแบบขนาดไหน
แต่มีแบบต่อปากต่อคำตลอด
แน่นอนมันก็ต้องแบบนั้นมันก็ต้องเบอร์นั้น
มันเป็นเรื่องของความสวยหรืออะไรครับ
มันเป็นเรื่องของ inner
นี่ พี่เต๋อเหมือนนั่งภูมิใจว่าฉันเลือกคนถูก
นี่ เพราะอย่างเงี้ยครับเลย cast ผ่านมาเลย
ใช่ไหมฮะ
<laughs> เป็นคนอย่างนี้จริงๆเป็นคนอย่างนี้
เนี่ย เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นคน
ไม่จริงไม่จริงอันนี้ตัวปลอม
<laughs>
จริงๆ
อันนี้เป็นตัวเวลาออกหน้ากล้องก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อแต่ถ้าเบื้องหลัง
ปกติเป็นคนนิ่งๆมากๆ
เป็นคนนิ่งๆนะครับข้างๆผมก็นิ่งเหมือนกันนะครับ <laughs> แม่ไก่ของเรา
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่งลองคุยก่อนลองคุยก่อน
นะฮะ ไม่นิ่งไม่นิ่งนะ ผมก็การันตีผมก็เคยเป็นลูกศิษย์เขามาก่อนเหมือนกันนะฮะแม่ไก่ครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อกนกวรรณบุตรชาตินะคะ ชื่อเล่นชื่อไก่ค่ะ รับบทเป็นแม่ของเกาค่ะ
ครับผมนะฮะพี่ไก่ของเราเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วก็คือทำงานเบื้องหลังอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทำงานเบื้องหลังทำอะไรครับ
เป็น casting director อยู่ที่ production house ค่ะที่หนึ่งค่ะ
ครับ นี่แล้ววันนี้กลายมาเป็นนักแสดงซะเอง
ใช่ค่ะ
นะฮะได้ไป cast กันเหมือนกัน
ไป cast เหมือนกันค่ะ
ในบทเนี่ยพี่ไก่ต้องบอกเลยพอเราปกติเรา casting คนอื่นพอเราต้องไป cast รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ฮะ
แต่ที่ดีใจที่สุดคือพอแบบเป็นหนังของพี่เต๋อก็แบบว่าอยากไปอยากไป
ครับ มีใครๆก็อยากจะเล่น
<laughs> ใครๆก็อยากจะเล่นใช่
ฮะและรับบทเป็นแม่พระเอกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นแม่สายมูด้วย
ใช่ค่ะ
สายแบบโหไปทำบุญหามาเกื้อหนุนให้กับพระเอก
ใช่ค่ะ support เขาค่ะ
support ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
จริงๆเป็นคนสายมูไหม
เป็นค่ะ
มูอยู่แล้ว
มูอยู่แล้วค่ะ
และในเรื่องนี้มารับบทเป็นคนชอบมูอีก
ใช่ค่ะ
มันก็เลยยิ่งอิน
ใช่อินมากค่ะ
มากในทุกๆเรื่องของการมู
ค่ะ
ตอนมา cast นี่มูมาหรือเปล่าครับ ก่อน
<laughs>
น่าสนใจ
ผมเริ่มกลัว
นะ แต่พอคนดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละ เนี่ยแหละมนุษย์แม่
ใช่แม่ค่ะ
มนุษย์แม่ของฉันเวลาฉันจะไปสอบแม่ฉันก็ต้องไปบน
ใช่
มาตลอดฉันแต่งงานแม่ฉันก็อยากได้หลานแม่ฉันก็ต้องไปบนไปนู่นนี่นั่นมนุษย์มูมาตลอดเลยมนุษย์แม่จริง
ต้องบนค่ะ
ซึ่งมันอยู่คู่กับคนไทยจริงๆ
ค่ะ
นะวันนั้น character นี้เป็นอีกหนึ่ง character ที่เป็นสีสันของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ต้องรอติดตามครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นยังไงนะครับเรามาคุยกับรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่านี่รุ่นเล็กของเราน้องเพลง น้องเพลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะวันนี้น้องเพลงอาจจะใส่แมสอยู่แต่ถ้าเกิดถอดแมส คนดูจะต้องจำหน้าน้องเพลงได้เพราะว่าน้องเพลงเนี่ยมีผลงานเยอะแยะมากมายนะฮะกับ GDH เองเนี่ยก็เคยมีผลงานกันแล้วก่อนหน้านี้เคยมีผลงานอะไรกับ GDH ครับลูก
ตุ๊ดซี่ and the Fake ค่ะ
นะเดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ดูนี่นะฮะแล้วก่อนหน้านั้นก็มีอีกเหมือนกัน นะมีภาพยนตร์อีกชื่อเรื่องอะไรนะคะลูก มีละครหรือซีรีส์นะ อ้าว
เยอะเยอะจนจำไม่ได้
มีเยอะจัดจนจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
น้องบอกว่าอย่าเพิ่งถามหนูเยอะอย่าเพิ่งถามหนูเยอะ
เล่นเยอะเล่นเยอะจำไม่ได้
เล่นเยอะมีผลงานเยอะกับทาง GDH เองนะครับน้องเพลงแนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับว่ารับบทเป็นใครครับลูก
รับบทเป็นไผ่หลิวค่ะ
เป็นอะไรนะ
ไผ่หลิวค่ะ
ไผ่หลิวไผ่หลิวเนี่ยในตัว
ค่ะ
trailer หรือว่า teaser เนี่ยที่ได้ดูกันไปก็จะเป็นเด็กที่แบบมีคำคมมาตลอดเนี่ยจะพูดอะไรที่มันคมคายเนี่ยไอเนี้ยมันเป็นที่ตัวหนูเองหรือว่ามีคนสอนลูก
มีคนสอนค่ะ
ใครเป็นคนสอนหนูคะลูก
พี่เต๋อค่ะ
พี่เต๋อเขาสอนให้หนูพูดว่ายังไงคะลูก
ไม่จริง
บอกว่า ฉันพร้อมจะใช้เวลาทางชีวิต เพื่อโค่นแกไอ้เต๋อ
ไม่น่าสอนเลย
นี่เดี๋ยว
ล็อกคอ
dialogue ใน teaser มันไม่ใช่อย่างนี้นี่ลูกมันไม่มีคำว่าไอ้เต๋อนี่ลูกมันต้องการจะไปโค่นพระเอกหรือเปล่า
ใช่ อย่าง
แต่ตรงนี้เพื่อสมบทบาท ก็จะโค่นพี่เต๋อเลย
เนี่ยเราได้สร้างอาวุธ แห่งความมืดขึ้นมาแล้วครับ
ครับผมครับผมไม่ธรรมดาแต่เรื่องนี้พี่จะไม่ยุ่งนะลูกนะ <laughs> ถ้าเกิดหนูจะพูดอย่างนี้พี่ขอไม่ยุ่งดีกว่านะครับพี่เต๋อก็สอนแล้วก็จะมีบทคมๆแบบนี้ในเรื่องตลอด ใช่ไหมชอบไหม
ค่ะ
character นี้
ชอบค่ะ
แล้วหนูชอบเล่นกีฬา sport stacking ไหมเมื่อกี้เห็นสอนพี่คิวเล่นอยู่
อืม ไม่แน่ใจว่าชอบหรือไม่ชอบค่ะ
แต่ก็เล่นได้
ใช่
เล่นแล้วสนุกไหม
<laughs> สนุกค่ะ
เวลาเล่นต้องมีสมาธิเนาะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นกีฬาที่อาจจะใหม่กับคนไทยถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นนะครับแต่บอกได้เลยว่ามันต้องใช้สมาธิจริงๆเพราะเมื่อกี้ ผมลองให้น้องเพลงสอนเฮ้ยมันเล่นยากแล้วมันต้องมีสมาธิมากต้องใจจดใจจ่อมากๆนะครับเอาละครับพี่เต๋อครับแต่แน่นอนวันนี้ยาย่าไม่ได้มานางเอกของเราที่รับบทเจนะครับเมื่อกี้ผมแอบถามไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวให้พี่เต๋อเป็นคนตอบแทนแล้วกันเรื่องของ
ครับ
character ของนางเอกว่าเจจะต้องเป็นยังไงแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ความเร็วมันชัดอยู่แล้วเพราะมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้กับความเร็วแล้วความรักล่ะเมื่อกี้เรายังคุยกันไม่จบว่ามันเข้ามามีผลกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงในเรื่องของ Feel Love เชิญครับ
ก็จริงๆยาย่าก็รับบทเป็นเจเจเป็นแฟนเก่า
ครับ
เจเหมือนแบบเป็นทุกอย่างเป็นทั้งผู้ช่วยเป็นทั้ง supporter เป็นทั้งแบบ อาวุธมือขวาหรืออะไรแบบเนี้ยก็เป็นความรักด้วยอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเรื่องมันก็คือเมื่อวันหนึ่งเขาได้ค้นพบ เส้นทางของตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องเกิดการแบบ crack แบบไปกันคนละทางเราจะทำยังไงกันดี เราจะไอ้เจ้าเกานี่มันแบบจะต้องทำยังไงให้เขาอยู่
ฮะ
จะทำไงต้องเร็วขนาดไหนถึงเขาจะอยู่กับเราด้วยแล้วเราก็ต้องไปแข่ง stack ให้มันชนะด้วยอะไรแบบเนี้ยประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ โห
ตัวละครเจก็จริงๆแล้วเหมือนกับว่า โอ้โหตอน cast ก็ยากเหมือนกันหมายถึงว่าเราต้องหาคนที่มันมีหลายๆ element นะฮะคือเขาต้องเดือดด้วยแล้วเขาต้องแบบ เขาต้อง fast แล้วเขาต้อง feel love ด้วยในคนเดียวกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็ได้ยาย่ามาก็เล่นก็สบาย
เท่าที่ดูแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้จะครบรสแน่นอน มีทั้งแบบแอคชั่น
มากมายครับ ข้างหน้าอาจจะเหมือนแอคชั่นแต่ว่าจริงๆข้างล่างนี่แบบ
มีทั้งแบบ มันมี feel love แล้วมันมีดราม่าด้วย
ใช่ และอีกหลาย feel
และอีกหลาย feel เลยเท่าที่ดูนี่ก็คือยาย่าหรือว่าเจเนี่ยเป็นเหมือนทุกอย่างของเกาเหมือนกันเพราะว่าเข้าใจในความต้องใช้สมาธิเห็นมีฉากแบบเอาน้ำไปวางห้ามมีเสียงทุกอย่างกวนรับผิดชอบแทนคุณเพื่อให้คุณมีสมาธิกับการซ้อมเพื่อทำความเร็วให้ดีที่สุดแต่ท้ายสุดพอมันมีความฝันที่แยกกันไปคนละเส้นพระเอกจะทำยังไง
ใช่
นะฮะณัฐครับได้ร่วมงานกับน้องยาย่าเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> ผมเตรียมคำตอบนี้มาอย่างดีครับ
ครับ
<laughs> คืออย่างนี้ครับหมายถึงว่าตอนแรกเลยอ่ะ เราก็ คิดเยอะครับหมายถึงว่าเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบพี่ย่าเป็นใครเป็น
นางเอกระดับประเทศ
ใช่ครับแล้วมาตรฐานงานที่ผ่านมาของพี่ย่าก็คือแบบสูงมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอรู้ว่าเป็นพี่ย่าปั๊บตอนแรกก็ กดดันตัวเองนิดนึงว่าแบบจะทำยังไงจะใช้ชีวิตในกองยังไงเพราะที่ผ่านมาเราก็แบบเหมือนเราก็ค่อยๆไปกองนี้กองนั้นของเราไปเรื่อยอะไรเงี้ย ทีนี้วันที่ read through วันแรก ผมเลือดกำเดาไหล ใช่ครับอันนั้น
เพราะ
เพราะว่าเหมือนผม เหมือนตอนนั้นเราเพิ่งคุ้นกับการต้องตรวจโควิดด้วยตัวเอง
อ๋อตกใจนึกว่าเห็นหน้ายาย่าแล้วเลือดกำเดาไหล
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> โถโถ
ไม่ใช่
เพราะว่าตรวจโควิด
<laughs> ใช่ใช่ครับแล้วก็อันนั้นน่ะเป็นครั้งแรกที่เราเห็น มุมที่แบบเป็นมนุษย์มากใจดีมากของพี่ย่าคือเขาก็คอยเอาทิชชู่ว่าเอ้ยเลือดไหลอีกแล้วเลือดไหลอีกแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อ่านบทไปก็เลือดไหลไป
ใช่ครับก็อ่านไปก็เลือด <laughs> ครับแล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็เริ่มสัมผัสได้ว่าจริงๆพี่ย่าแบบชิลมาก
ครับ
แล้วผมว่าไอ้ความสบายตรงเนี้ยมันทำให้ session ต่อๆไปหรือช่วงถ่ายทำอ่ะมันง่ายครับ
มันง่ายขึ้น มันง่ายขึ้นนะฮะก็ถือว่าเป็นการเปิดใจแล้วก็ละลายพฤติกรรมของกันและกัน
ใช่ครับ ครับ
นะฮะทำให้การถ่ายทำมันง่ายมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วตื่นเต้นไหมเวลาเข้าฉากกับยาย่า
มันตื่นเต้นไปหมดแล้วครับ <laughs> ตั้งแต่ช่วงซ้อมกัน เรามี read through กันทั้งแบบเจอตัวแบบผ่านซูม
ฮะ
มีหลากหลายวิธีการนะครับ เหมือนความตื่นเต้นมันก็ค่อยๆหมดไปกับความคุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ยพอวันแรกที่ถ่ายทำก็รู้สึกค่อนข้างปกติครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะแต่เวลาเราเป็นนักแสดงเนี่ยแน่นอนระดับพี่เต๋อแล้วเขาต้องให้คุณฝัง
ครับ
character ของตัวละครลงไปในภาพยนตร์แน่ๆ
ครับ
พอฉากที่คุณต้องเลิกกันคุณรู้สึกไง
โหรู้สึกแย่เหมือนกันครับรู้สึกตามที่ตัวละครเกาน่าจะรู้สึกเลยครับ รู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวจะ spoil อีกแล้วก็
เฮ้ยผมก็ถามไปผมก็ถามผมก็อยากรู้ไงผมก็เลย
หลายความรู้สึกหลายความรู้สึก
อ๋อ
ถามไง
ผมก็นั่งคิดว่าตอบดีๆนะมึง
ไม่ผมก็อยากรู้โอ้มีคนชี้แล้วด้วย
อ๋อ
ยังไง
คือตอนนี้คนชี้หน้าเต็ม <laughs> บอกอย่า spoil นะ
ครับ ให้ไปติดตามแล้วกัน
รู้ ครับติดตามครับ
ผมตัดจบให้แล้วกันในเมื่อผมก็แสวงหาไปถามอยากรู้ไงเพราะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ว่าพอมันอินกับตัวละครแล้วเนี่ยแล้วมันต้องเลิกกันแล้วมันเหมือนเป็นทางสามแพร่งเหมือนกันนะ
อ่า ครับ
ซึ่งเป็นทางสามแพร่งในชีวิตวัยกลางคนที่มันมีความฝันเนี่ยมันต้องเลือกมันแทบจะเลือกอะไรไม่ได้เลยอันนึงก็เป็นนักกีฬาอีกอันนึงมันเป็นความรัก
ครับ
แต่ทั้งหมดมันมีคำตอบครับคุณผู้ชม 6 เมษายนนี้
ครับ
คุณรู้ได้ทุกโรงภาพยนตร์แล้ววันนี้ครับมันไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่าเรามีการแข่งขันไฮไลท์ของเราด้วยภายในงานครับวันนี้เราเปิดให้น้องๆครับที่อยากจะเล่น
ครับผม
Sport Stacking นะฮะได้ทำการแข่งขันผ่านซูมนะอันนี้ถือว่าเป็นแมตช์แห่งประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกแล้วเรามีของรางวัลมอบให้ด้วยนะครับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยครับที่เราจะไลฟ์สดครับแข่งขัน Sport Stacking ผ่านระบบซูมการแข่งขันในครั้งนี้ครับผู้เข้าทำการแข่งขันครับจะได้ของรางวัลครับเป็นโปสเตอร์จากภาพยนตร์เรื่องนี้ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอและคนที่ได้ที่หนึ่งเราจะมี record เวลาไว้ด้วยคุณจะได้หมวกเหมือนที่เหล่านักแสดงและผู้กำกับใส่อยู่ณตอนนี้ส่งให้ถึงบ้านหมวกแบบนี้เลยเพราะนั้นตอนนี้ครับผมขอผู้เข้าแข่งขันผ่านระบบซูมโชว์หน้าหน่อยแล้วนี่มีทุกเพศทุกวัยครับสวัสดีน้องๆครับถ้าได้ยินพี่คิวแล้วยกมือให้ดูหน่อยแล้ว นะอยากให้น้องๆครับตั้งกล้องในมุมที่เห็นการแข่งขันแบบชัดเจนนะครับ เราโอ้มีเวลาจับเวลากันด้วย แบบจริงจังนะฮะ ผมให้พวกคุณทายกันเล่นๆให้ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกพี่เต๋อครับพี่เต๋อคิดว่าคนไหนชนะครับ
โห
ผมทายจากภายนอกก่อนเลยมันเป็นเรื่องของความเร็วพี่ดูอะไรไม่ออกหรอกผมรู้
ผมคนแก่ผมเชียร์คุณสุนิสาดีกว่ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
คุณสุนิสาอ๋อรุ่นใหญ่นี่รุ่นใหญ่ของเรา
นี่คนนี้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ไหนนะครับ
คุณสุนิสานี่นะ
สวัสดีนะครับ
อ๋อ <laughs> ครับ
ท่านนี้ น้องเพลงเชียร์ใคร น้องเพลงเชียร์ใคร คุณนัทคุณจริงจังมากเลยนะคุณดูจริงจังมากเลยนะ
ผมเจอคนที่ผมถูกใจแล้วครับ
น้องเพลงเชียร์ใคร
กาละ
วัยเดียวกับหนูหรือเปล่า ทุกคนต้องเลือกนะคุณปริมมี่เลือกไว้เลยนะพี่ไก่เลือกไว้นะคุณโปเต้เลือกไว้นะ
ครับ
มีแล้วนะอ้าวงั้นพี่ไก่เลือกใคร นี่นะคนนี้นะ อ๋อคนนี้นะโอเคอันนี้พี่ไก่เชียร์เราอยู่นะลูกโบกไม้โบกมือหน่อย พี่โปเต้ครับคุณเชียร์ใครครับ
นี่เลยพิชยธิดาสมศรีใช่ไหม
โอ้นี่คุณมองเห็นคนนี้เหรอ
นี่ใช่เลย
คนนี้นะพี่โปเต้นะ
ใช่เลย
พี่โปเต้เชียร์หนูอยู่นะโอเคโบกมือโอ้ชัดเจน
ผมสงสัยอย่างเดียวอันนี้อ่านว่าอะไรครับกาลากองจีจีกิ
อันไหน คนไหนคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
คนนี้พี่เสื้อดำ นะพี่เสื้อดำครับมองกล้องหน่อยครับพี่ นัทเชียร์คุณอยู่ พี่นัทเชียร์คุณอยู่นะพระเอกของเราพี่โปเต้ไปแล้วน้องเพลงคนไหนลูก คนนี้นะลูก นี่น้องเพลงเชียร์น้องเพลงดูจากอะไรว่าพี่เขาจะชนะลูก
ไม่รู้ค่ะ
ยากเลยนะ ปิมมี่ครับ
ปิมเชียร์น้องคนนี้ค่ะเสื้อฟ้าเล็ก
คนนี้ นั่งตรงกับคุณ
น้องกรีนน้องกรีนเหรอครับ
ๆตัวจิ๋วแต่ดูมีพลังเยอะค่ะ
ไม่ใช่น้องกรีนใช่ไหม
ไม่ใช่น้องกีนะคนนี้นะ
อ๋อ
เรามาดูกันดีกว่าครับมันเป็นเรื่องของความเร็วดูนักแสดงและผู้กำกับจากเรื่องนี้ว่าเขาใช้ความเร็วในการตัดสินใจแล้วเขาจะทายถูกไหมทุกคนในซูมแมตช์ประวัติศาสตร์ถ้าพร้อมแล้วยกมือให้คิวดูหน่อยครับยกมือขวาขึ้นมา ยกมือขวาขึ้นมาถ้าพร้อมแล้วเอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ตอนนี้กำลังชมการแข่งขันครั้งนี้อยู่ เราย้ำแล้วนะครับ เมื่อผมบอกทำการเคาน์ดาวน์จะเข้าสู่การแข่งขันทุกท่าน standby พร้อมนะครับในซูมถ้าพร้อมแล้วเคาน์ดาวน์สู่การแข่งขันครับ
5 4 3 2 1 เริ่มได้
โอ้โหโอ้โหเฮ้ย เอาแล้ว โหเร็วมาก ยังไง มีคนเสร็จแล้ว มีคนเสร็จแล้ว เสร็จเกือบหมดแล้วนะเหลือไม่กี่คนโอ้โห ใครที่เสร็จแล้วโชว์เวลาที่กล้องเลยลูก โอ้โห โชว์เวลาที่กล้องค้างเอาไว้ถือไว้นิ่งๆถือไว้นิ่งๆครบไหมครบทุกคนแล้วนะ ครบแล้วครับ และขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยครับเพราะว่าทุกคนที่ทำเวลาได้เวลาคุณเร็วกว่าเต๋อนวพลครับผม
นี่มันบูลลี่ชัด
จะบูลลี่กันนี่ต้องจัดงานใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
พี่เต๋อผมขอโทษ
เรียกคนมา20กว่าคนมาบูลลี่ผมอย่างนี้เลยเหรอ
พี่เต๋อผมขอโทษครับทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับเดี๋ยวผมขอดูเวลาหน่อย ขอดูเวลาหน่อยเท่าที่ผมเห็นนะฮะ มี 7.9 วิ 7.4 วิโหท่านนี้6 วิอ่ะ ไม่มีใครทายเลย6 วิ 6 วินัด 6 วิเดี๋ยวผมขอดูนะมี9 วิ7 วิ 7.6 นะฮะมีใครเร็วกว่า6 วิไหม คุณกีนหาไฟหน่อยคุณกีนผมมองไม่เห็นเวลาคุณกีน นะฮะ 10.5 เร็วสุดตอนนี้เท่าที่เห็นคือ 6.08 หรือ 88 แต่เร็วมากเร็วมาก นี่แหละ คุณกีนได้เวลาเท่าไหร่ครับ นะฮะแต่ผมบอกเลยครับว่าทุกคนภูมิใจได้เลยครับโอ้คุณกีนก็6เหมือนกัน 6.79 แล้วสรุปคนนี้เวลาเท่าไหร่ใครก็ได้ช่วยผมดู 6.8 โอ้โหเพราะนั้นตอนนี้เบียดกันมากครับคุณผู้ชมครับนี่คือกีฬาที่วัดด้วยความเร็ว Sport Stacking และแน่นอนครับเรายินดีกับทุกท่านนะครับเพราะว่าทุกท่านจะได้โปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นของที่ระลึก
ขอบคุณมากนะครับ
และแน่นอนครับส่วนแชมป์ของเราที่ทำเวลาเร็วที่สุดคุณจะได้หมวกเหมือนที่นักแสดงและผู้กำกับใส่อยู่ณตอนนี้แสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวไงให้ทีมงานเช็คเวลาว่า 6.8 กับ 6.7 หรืออะไรนี่แหละใครจะเป็นแชมป์ปรบมือกับตัวเองนะครับขอบคุณมากๆครับน้องๆทุกท่านครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
สุดจริงๆเร็วมากๆนัด
ครับ
เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
เราโตกันคนละยุคเท่านั้นเอง
<laughs>
สำนึกตัวเองบ้างไหมว่าเล่นได้เท่าเขาหรือเปล่า
นะฮะเร็วจริงๆครับแต่เท่ากับว่า
ครับ
หมดตรงนี้ไม่มีใครทายถูกเลย
ครับ
ข้ามสองคนนั้นไปเลยนะ
กาละกอง
<laughs>
ผิดหวังว่ะ
โอ้โห ไม่มีใครทายถูกเลยนะฮะไปทายกันรอบนอกหมดเลยนะพี่ไก่นะมาโอ้โหสองคนนี้เขาคือความเร็วสุด
มัน เป็นกีฬาที่เดายากเพราะว่ามันมีทุกอายุแล้วก็จริงๆเราเดาไม่ถูกว่าใครจะเร็วสุดมันไม่สามารถแบบบอกก่อนได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือเนี่ยแหละเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแล้วคุณไม่สามารถวัดอะไรจากภายนอกได้เลยว่าเขาจะมีความเร็วหรือไม่นะฮะเหมือนกับภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกันคุณจะวัดอะไรไม่ได้ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะฮะคุณถึงจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้เล่าถึงอะไรสุดท้ายครับอยากให้พี่เต๋อกับนัทเป็นตัวแทนละกันในการฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าทำไมคนไทยทั้งประเทศถึงต้องเข้าไปดูครับ
ใช่
นัทก่อนละกันนะ
ครับ ก็จริงๆสำหรับผมปีนี้ภาพยนตร์ไทยคึกคักมากครับช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็อยากให้ Fast and Feel Love เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันครับมาช่วยกัน เหมือนมาดูหนังไทยกันครับแล้วก็มั่นใจว่าเรื่องนี้สนุกครับแล้วก็น่าจะคาดเดาอะไรไม่ได้ใครจะคิดว่าผู้กำกับเราจะเล่นเป็นนาทีกว่าอย่างเงี้ยมันก็น่าผิดหวังใช่ไหมครับ
อุ้ย อุ้ยคุณนัทอย่าดิ
ใช่ ครับมัน
ผมขอจุดประสงค์ของการจัดงานนี้เลยครับ
ใช่ครับดังนั้นผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ สนุกแล้วก็
นะฮะ
คาดเดาอะไรไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
พี่ไก่บอกอยากลองเลยนะเนี่ย <laughs> นะฮะ
รุ่นพี่เล่นหมากเก็บ
โอ้นะครับพี่เต๋อครับทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งครับ
ก็จริงๆแล้วหนังมันนอกจากเกี่ยวข้องกับความเร็วหรือว่า stack อะไรเงี้ยฮะจริงๆมันพูดถึงนี่แหละเรื่องของวัยหนึ่งชีวิต30ที่มันแบบมัน เขาเรียกว่าอะไรมันมีอะไรอื่นๆอีกมากมายต้องรับผิดชอบแล้วเราคิดว่าหนังเรื่องนี้มัน พูดถึงความเดือดในชีวิตประจำวันที่ทุกคนต้องเจอเอาจริง ๆ แล้ว ทุกคนต้องเคย เจอบ้านปัญหาบ้านแบบนั้นต้องไปเจอทำเอกสารแบบนี้แล้วเราคิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ถูกเอามาเล่าในหนังในแบบหนังแอคชั่นแล้วมันสนุกดี
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าทุกคนดูแล้วน่าจะเขาเรียกอะไรอินตาม enjoy ตามได้แบบไม่ยาก แม้ว่าจะไม่เล่น stack ก็ตาม
ครับ
อันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
นะฮะ
6 เมษายน
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับปัญหามันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนครับแต่ทุกคนมีวิธีการจัดการกับปัญหานั้นที่แตกต่างกันนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะเป็นคำตอบติดตามกันให้ดีนะครับ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ 6 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์สุดท้ายนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับนะฮะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการมานะฮะในรอบเปิดตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแต่แน่นอนครับว่าวันนี้ความพิเศษก็คือหมวกที่ใส่กันอยู่ตรงนี้เราจะมีเปิดจำหน่ายด้วยสำหรับใครที่อยากได้นะครับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้ครับหมวกใบนี้ชื่อว่า Bomb on Bus นะครับใบราคา 990 บาทเริ่มขาย 20 มีนาคมนี้นะครับ 11 นาฬิกาผ่านทางไลน์นะครับของช้อปปิ้งมี at sign นำหน้าครับและตามด้วยคำว่า Random Sculpture นะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook /Instagram Random Sculpture Club นั่นเองครับขอบคุณด้วยครับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณสถานที่จัดงานวันนี้นะฮะ Q Stadium ศูนย์การค้า DM Quartier ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานวันนี้นะครับหลังจากลาไปนะครับเดี๋ยวเชิญทีมนักแสดงนะครับและผู้กำกับถ่ายรูปรวมกันนะครับแล้วเราจะลาไปพร้อมๆกันนะฮะกับ trailer ของภาพยนตร์เรื่องนี้ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอลาไปก่อนสวัสดีครับ